มิสเตอร์คาร์สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู Honda Civic FC 1.8e ปี 2017 ค่ะ ราคานะคะคันนี้อยู่ที่ 438,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,172 งวดค่ะ เงื่อนไขตอนนี้นะคะ เอกสารครบจัดได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ ใช้เงินออกรถ 3,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีค่ะ 141 แรงม้า รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ
Answer to everything.
ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ
Approach a dull or dangerous thing.
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และไฟ daylight ค่ะ
Thing with style is what I call art.
ไฟตัดหมอกค่ะ ด้านข้างนะคะ ล้อแม็กเลนโซขอบ 18 ค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ไฟท้ายรูปตัว C ค่ะ และสปอยเลอร์ค่ะ และด้านในนะคะ จะมีที่เก็บของมากมายเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกไฟฟ้าออโต้2คู่หน้าค่ะ และระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ด้านนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ และเบาะผ้าสีครีมคาดดำค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ พร้อมปุ่มรับสายวางสายค่ะ และมาตราวัดแบบอนาล็อกค่ะ และเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 102,047 กิโลเมตรค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นที่บังแดด พร้อมกระจกแต่งหน้าค่ะ และสำหรับด้านนี้นะคะจะเป็นวิทยุ FM Bluetooth USB ค่ะ Air Auto ค่ะ เกียร์ออโต้ CVT เบรกมือไฟฟ้าค่ะ Econ Mode และ Auto Brake Hold ค่ะ ที่วางแก้ว และด้านนี้นะคะจะเป็นช่องเก็บของค่ะ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ ยังมีที่วางแก้วอีกด้วยค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Honda Civic หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย